อ่ะพูดถึง feedback เป็นยังไงบ้าง fan meet ที่ยาวที่สุดในโลก
ที่สุดในโลกเลยเหรอ
นานมาก
ครับ
มีใครเขาจัดแปดชั่วโมงหกชั่วโมงกันนะ
ก็มีพวกเรานี่แหละครับ
ใช่ครับ
มีพวกเรานี่แหละ
เออ
เป็นคนเริ่มครับ
เออ
แล้วก็คงไม่อยากมีใครทำอีกแล้ว
ใช่แล้วก็ก็ทีมงานก็เหนื่อยกันมาก
เอาหยอกหยอก มันก็สนุกสนุกไปอีกแบบหนึ่งครับ
เออ ครับ
พอย้อนกลับไปตอนนั้นนะที่รู้สึกว่า schedule มันนานเรารู้สึกหนักใจไหมว่าต้องเตรียมอะไรที่ต้องแบบว่าเสิร์ฟแฟนๆให้อยู่
เตรียมความรัก พอ
เฮ้ย
หลอกเลย
พอแล้วเตรียมอะไรเยอะแยะ
เตรียมอะไรบ้างวะ
ความจำ
ความจำเออเอออีกนึงต้องจำไม่ได้
จำว่าเอ๊ะเพลงร้องเพลงร้องว่าไงนะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นวะแล้วก็ด้นสดไปเรื่อย
แล้วเป็นไงบ้างเห็นแฟนๆในฮอลล์เขายิ้มไปกับเราแล้วมีความสุขไปกับเรา
ๆก็อย่างที่บอกครับตามชื่องานฟิน Infinity ก็ต้องฟินอยู่แล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็ฟินไปกับเรา เพ <laughs> ราะว่าวันนั้นมันมันมีหลาย
ใช่ครับ
moment เกิดขึ้นพี่แบบทั้งร้องเพลงทั้งมานั่งดูซีรีส์ด้วยกัน
ใช่
แล้วตอนจบเนี่ยแบบมีเซอร์ไพรส์ใส่ชุดเป็นชุดแต่งงานของของตัวละครออกมาอีกนะครับก็
อืม
ก็หวังว่าทุกคนได้อะไรไปแบบเต็มที่คุ้มค่าบัตร
อ่าอย่างพี่ฟิล์มมีความทรงจำอะไรบ้างในวันนั้น
สนุก
จำอะไรได้บ้าง
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้หรือหรือว่าจำไม่ได้เราต้อง
เฮ้ย
จำได้ครับจำได้
เรา อ่านิดนึงขอนิดนึงอยากรู้
ก็ มันมีหลาย ๆ moment นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นตอนเปิดเปิดงานเนาะคือแบบเรา
อ๋ออ่า
ชอบชอบเป็น moment ที่ชอบมากสุดคือขี่สกูตเตอร์ออกมา
อ่าฮะ
ผมเชื่อว่า มันไม่ค่อยมีใครทำแบบนี้หรอก
ไม่มีหรอกพี่จริง
มันจริงๆเราจริง
มันไม่มี
ๆ เราก็ไม่ได้แบบอยากได้ความอลังการหรือได้ภาพนะแต่ว่าเราอยากได้ความสนุกของของตัวเราเองสองคน
ก็บอกเราว่าเราจะไปหาทุกคนไงแล้วก็ขับสกูตเตอร์ไปหาเลย
ใช่ เพราะว่าเดินก็คงจะงานก็คงจะบวกไปอีกสักชั่วโมง
อ่าฮะ
อ่า
เราก็เลยขอเป็นสกูตเตอร์ละกัน
ครับ
อ่ามันจะได้ไม่เหนื่อยเนอะ
มันจะได้ไม่นานครับ
เออมันจะได้ไม่นานเลยใช่
ขนาดไม่นานเนอะ
ที่จริงไอ้กิมมิกสกูตเตอร์มันก็น่ารักดีนะพี่จริงๆอ่ะตอน โอ้ถ้ามันขับมอไซค์ออกมาได้ผมคงขับมาแล้วอะ
อ้าว
ทำไม่ได้ไงได้สกูตเตอร์ก็เอออย่าเลยดีกว่า
อย่าเลย
อ่าแล้วความทรงจำของเราอ่ะพี่แจม
ของผมเหรอโอ้ยมันหลาย moment พี่มันถ้าถ้าเอาตอน
เจ็บ
เมื่อไรก็โทเอออันนี้อันนี้ก็เป็นหนึ่งความทรงจำที่ยืมเพลงพี่คริสพีรวัตรมาก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่กลับไปร้องเวอร์ชันเดิมของพี่คริสไม่ได้แล้ว
ทำไมเราได้สร้างตำนานบทใหม่ขึ้นมา
คือผมอะร้องเวอร์ชันเดิมไม่ได้ว่ามันติดเวอร์ชันแบบสามช่าไปแล้วไอ้พี่แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะแบบเอาเอามาแปลงแบบนี้ได้คือทางพี่ที่เป็นที่อะทางทีมงานเขาก็ทำเวอร์ชันนี้มาให้แล้วก็ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันจะออกมายังไงกันแน่สุดท้ายมันก็เออออกมาดี ก็ก็เลยชอบเลยครับพี่คริสก็บอกว่าเออขอบคุณขอบคุณที่เอาเพลงนี้ไปทำอะไรอย่างเงี้ยไปเจอกันเมื่อวานนี้ก็ นี่แหละคุยกันเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน อืม
อืม แล้วจริงๆจะมีต่างประเทศอีกไหม
อะไรนะครับ
เห็นว่าจะไปต่างประเทศด้วย
ใช่ครับก็เร็วที่สุดก็เป็นไต้หวันอ่าไทเป
ครับผม อ่าไทเปไทเป
เป็นไทเปครับสิ้นสิ้นเดือนนี้
ครับ
เป็น fan meet ใช่ไหม
เป็นแฟนมีตครับแล้วก็ยังมีอีกหลาย
แฟนมีตครับ
ๆ ที่ต่างประเทศที่เราจะไป
อืม
ตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนบ้างแล้ว
ใช่
อะไรนะฮะ
ไทเป ไทเปเตรียมตัว
เตรียมตัวไปถึงไหนบ้างแล้ว
บอกเดี๋ยวก็รู้สิ ก็เยอะแล้วเยอะแล้วครับเยอะแล้ว ก็มีเพลงที่เป็น list เพลงเพลงใหม่
อือฮึ แล้วก็เพลงที่ทุกคนคิดถึงเราผมผมว่าทุกคนก็คงร้องตามพวกเราได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็มีไปฝากเหมือนกัน
ใช่ครับ
จะไม่ซ้ำเขาเรียกโชว์ใดๆจะไม่ซ้ำกับแฟนมีครั้งที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งหนึ่งอย่างคือก็ไม่ใช่เวทีเดิมแล้ว
ครับ
ไม่ซ้ำแน่นอน
เอาจริงนะโชว์อ่ะ ไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะเลย
อ่ะทำไมอ่ะ
ขอให้มาจอยกันแค่นั้นพอครับให้มาจอยกันแล้วก็มีความสุขในงานด้วยกัน
มามีความสุขด้วยกันอย่าคิดอะไรเยอะ
ใช่
แต่เราโชว์เราเป๊ะใช่ไหมเราแม่นใช่ไหมโชว์
ไม่เป๊ะไม่เป๊ะ
อ๋อบอกให้เตรียมใจไว้ก่อนเหรอ
ไม่เป๊ะพี่ ใช่
นี่ไงถึงได้บอกว่าอย่าคาดหวัง
ใช่ไม่เป๊ะ
สัมภาษณ์ก็
อ๋อก็คือบอกอ๋อ
สัมภาษณ์ก็อย่าคาดหวัง
อ๋อแจ้งให้ทราบตั้งแต่ล่วงหน้าเลยว่า
ไม่เป๊ะ
ไม่เป๊ะไม่คาดอย่าคาดหวัง
ตาม feel
อ่ะตาม feel
บางครั้งเนื้อเพลงผิดก็ร้องไปด้วยกันนั่นแหละไม่เป็นไร
เราคู่ไม่มีสคริปต์
ไม่มีสคริปต์
มีมีมี มีมีนิดนึงก็ได้มีนิดนึงมี
อ๋อ
อ้าว
มีนิดนึง
ไม่แป๊บนึงทำไมเราปล่อยจอยกันมากเลยอ่ะ
เอ้าเราก็แบบตาม feel ไงเป็น fan meet แบบตาม feel
เออเฮ้ยแต่ว่ามันสนุกนะครับคือเวลาเราจัดแฟนมีตแต่ละครั้งอ่ะมันจะมีมันจะมีอะไรออกมาที่แบบ
เรียกว่าอะไรที่มันจำไม่ได้
เออ ที่อะไรเออที่มันหนึ่งคือจำไม่ได้
อะไรที่มันจำไม่ได้สคริปต์แบบมันก็เลยไหล
มันก็เลยเซอร์ไพรส์
ใช่
เราคู่เราก็เป็นหนึ่งคู่ที่จำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกัน
คู่อื่นเขาก็เป็นเหรอครับ
คู่อื่นเขาเป็นแต่เขาเขาเขาจะมีแนวทางว่าเดี๋ยวจะต้องมีอย่างนู้นอย่างนี้แต่คู่เราก็เหมือนว่าปล่อยจอย
ก็
อะไรหลุดก็ปล่อยครับ
เออก็ปล่อยไปตามนั้น
แล้วรู้ไหมว่ามันรู้ไหมว่ามันพอมันหลุดมาแล้วเอ้ยมันผิดคิวมัน
ก็เนียนๆเนี่ย
เดี๋ยวพิธีกรก็บอกเออเดี๋ยวพิธีกรก็บอกเอง
โอ้ยบ่อยครับเดี๋ยวพิธีกรก็บอก ไม่ก็อ๋อผิด
ใช่
แล้วตอนนั้นเราทำหน้ายังไงฟิล์ม
ไม่ก็ปล่อยครับเราเราเน้นเราไม่เน้นเป๊ะเราเน้นสร้างความสุข
คือสคริปต์หนึ่งหน้าอย่างเงี้ยเราเล่นไปประมาณสิบหน้า ก็เติมอะไรมั่วๆกันไป
เน้นเล่นไม่เน้นจำครับ
ใช่
เกิดแต่ละมีมเน้นเล่นไม่เน้นจำ ไปจริงใช่ไหม
ไปจริงไปจริงพี่ไปจริง
ไต้หวันนะนะ
ไทเปครับไป
ไทเปไทเป
เตรียมเรียบร้อยแล้วมีโชว์แน่นอน
ไปจริง มีโชว์แล้วครับ
ครับ
อ่ะถามนิดนึงไปการงานมีอะไรพิเศษไหม ที่ให้แฟนไต้หวันเขาแบบว่ารอชมนอกจาก
นี่ไงบอกไปแล้วเป็น list เพลงใหม่ list เพลงใหม่ที่ว่าไม่เหมือนกับที่เดิมแน่นอนแต่ว่าก็จะมีเพลงที่เป็นเพลงที่ทุกคนร้องตามได้ที่เราพกไปร้องกับทุกคนด้วย
อืม คือเรามีการ research มาด้วยว่าอ่าที่ที่นู่นเนี่ยเขาฮิตเพลงอะไรเขาฟังเพลงอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยคือเราก็เอามาดูดูแล้วก็แบบอ่าเอามาร้อยให้มันรู้สึกว่ามันเข้ากับโชว์มากๆที่สุดอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนจอยไปด้วยกันแล้วก็ร้องกันไปด้วยอ่ะเพราะว่าเราร้องกันอยู่บนเวทีสองคนแล้วข้างล่างเงียบก็จะเงาเงาอ่ะ
เหงาเหงา
อ่า
เอาไงว่าทำกันบ้านกันล่ะว่า
ใช่ครับ
ครับ
อ่าดีใจที่จริงจังขึ้นมา
แฟนชอบอะไร
ครับ
นักนักข่าวบอกว่าดีใจที่จริงจังขึ้นมา
ดีใจที่จริงจังขึ้นมา เออมีเล่นเกมกันมั้ยมี
พี่พี่ตีควรจะชินนะ
ว่าเบาๆก็ได้ค่ะมันต้องเอ่ยชื่อค่ะเราเป็นดาราจริงๆเรามีเล่นเกมมีแบบว่าใกล้ชิดกับแฟนคลับเหรอ
อ๋อ
เออจริงๆมีทุกงานนะมีทุกงานนะครับมีทุกงาน
ก็มีครับมีทุกงาน เรียกว่าแบบให้ให้ได้เขาเรียกว่ามีส่วนร่วม
อืมถึงจะไม่มีก็วิ่งลงไปหาเหมือนเดิมอ่ะพี่ เอาจริงๆสกงสคริปต์อะไรเขาบอกไม่ให้ลงไปก็ลงเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่ครับ
อยากใกล้ชิดว่ากันเถอะ กี่ชั่วโมงเตรียมไว้กี่ชั่วโมง
เออ ไม่รู้พี่ไอ้เรื่องเวลาอย่าไปสนใจเลย <laughs> ผมว่ามันเลยแน่นอนแต่ปกติมันจะประมาณสองชั่วโมงนะสอง
สองถึงสองสองสองชั่วโมงครึ่งถึงสี่
สำหรับโอ้
อืม
ถึงสี่
เพื่อ late เพื่อ late เพื่อ late
เพื่อ late พี่เพื่อ late
ให้เพื่อ late
อ๋อแต่อ๋อ
เพื่อแบบ
ใช่
feel มันมันแบบ feel มันได้มันไหล
ไม่งั้นพี่ถามเพื่อความแน่ใจเราไปด้วยกันใช่ไหม
อืม ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันครับ
เพราะคนหนึ่งสองคนหนึ่งสี่เรา
เน้นเน้นเล่นไม่เน้นจำครับ
ไม่แล้วแต่วันมันแล้วแต่วัน
อ๋อโอเคโอเค
เน้นเล่นไม่เน้นจำ
โอเคครับหนู
งานที่แล้วชื่ออะไรนะพี่
ชื่ออะไรชื่ออะไรอะครับ
เห็นป่ะบอกแล้วไม่เน้นจำเราเน้นเล่นอย่างเดียว
ทวิภพทวิภพเขามีรำเป็นทวิภพไม่ใช่วอเตอร์ฟอล
ครับ
เออเพราะหลังจากนี้พอจบงานมีหลายคนก็คาดหวังว่าปีหน้าอยากจะเห็นเราคู่กันอีกตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ปีหน้าเหรอมันอีก
ก็ดีใจนะเอาจริง
อีกกี่เดือนเองหมายถึงว่าในในรูปแบบละครใช่ไหมครับ
ในรูปแบบงาน
ในงาน
ๆงาน
งาน
งานก็ตามโอกาสตามโอกาสถ้ามีถ้ามีเข้ามาพวกเราสองคนก็ยินดีทำงานด้วยกันใช่ปะ
ใช่ ใช่ครับยินดีครับผม
เออ ถามกัน
ก็
เช็คความชัวร์เหรอ
เช็คเข้าชัวร์ใช่ปะ
ทำทำ
เช็คความชัวร์เหรอ
โอเคแต่ว่าจะมีเป็นงานในรูปแบบไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับโอกาสเหมือนกันว่าทางลูกค้าทางผู้ใหญ่เนี่ยให้เราไปในทิศทางไหน
ทำดิ ครับ อ่า ใช่ครับ
อืมแต่ถ้าเป็นงานแสดงล่ะ
งานแสดงก็อยู่ที่ผู้ใหญ่อยู่ดีว่า
ใช่ครับ
มีโอกาสอะไรให้เราพอได้ได้ไป cast ด้วยกันถ้ามัน cast ได้แล้วมันเหมาะสม character หรือว่ายังไงเงี้ยสุดท้ายก็ได้เล่นด้วยกันอยู่ดี ครับ
อืมแต่ถ้าระหว่างทางมันจะต้องแบบว่าแยกไปอ่ะมันจะรู้สึกยังไงบ้างแฟนคลับบางคนก็จะรู้สึกว่าอ้าวอยากให้คู่กันตรงนี้แจมฟิล์มเตรียมใจตรงนี้ยังไงบ้าง
ครับ ผมว่า ผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าก่อนก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะมาเล่นด้วยกันเนี่ยเราต่างก็ก็มีเส้นทางของตัวเอง
อืม ครับ
การที่เราจะแยกกันไปมันก็เป็นเหมือนการไปหาประสบการณ์ซึ่งไปเติบโตในในแต่ในแต่ละหมายหมายถึงว่าในแต่ละในแต่ละ way ของตัวเองอ่ะ
แต่ละบทบาท character
ใช่อย่างสมมติผม่ผมไปผมก็ไปโตใน
ใช
way ของตัวเองแจมไปแจมก็ไปโตใน way ของตัวเองก็คือแยกทางกันไม่ได้ไม่ได้แยกไปแล้วไปในทางที่ไม่ดีคือแต่ละคนก็ได้เติบโต
อ่าอ่าอ่า ใช่
อืมแล้ววันนี้เห็นงานแฟนคลับของช่องเงินมาให้ด้วย
อ๋อเห็นแล้วครับข้างหลังเมื่อกี้เห็นแล้วก็มีเห็นในทวิตเตอร์ด้วยแฟนๆเขาก็อัพกันลงอย่างเงี้ยก็ ก็เหมือนทุกๆครั้งก็ขอบคุณแล้ว <laughs> เขาตั้งใจทำมาให้อย่างเงี้ยครับ อืม
แกะลำบากไหมพี่ถามหน่อยพี่อยาก
เออตอนแกะผมไม่ได้แกะผมให้อากับย่าช่วยกันคือเขาอยู่บ้านไงเราทำงาน
อ๋ออุตสาหกรรมภายในครอบครัว
ใช่ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวย้ายย้ายบ้านออกจากอาแล้วก็น่าจะได้แกะเองแล้ว
ย้าย ย้ายบ้านออกจากงาน
อ่ะจากอา
ย้ายบ้านออกจากบ้านอ
ออกจากบ้าน
อ๋
า
อา
อก็ดีหู
แต่ก่อนอยู่กับอา
อ๋อจะย้ายมาอยู่บ้าน
อยู่คนเดียว <laughs> อยู่คนเดียว
เอออ่ะแล้วพี่ฟิล์มอ่ะ
ครับ
สิ่งที่ได้ไปเรามีที่เก็บหรือยัง
อะไรครับ
ไอเนี่ยช่อดอกไม้เงินช่อเงินช่อเนี่ย
อ๋อผมไม่ได้เก็บเหมือนกันครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้แกะเอง
อะไรนะ
คุณแม่
เอาเหรอเราก็อุตสาหกรรมภายในครอบครัวเหมือนกัน
ใช่ครับ
แม่มือเหนียวมั้ย
เออก็ก็เหนียวอยู่ครับเหนียวเป็นเดือนบางที
เออรู้สึกว่าต้องเยอะมากเลยนะ
บางทีมันแกะยากครับ
อ๋อ
บางทีบางทีเขาเป็นปืนกาวมาแล้วแบบ
กาวใช่ไหม
อ๋อ
มันเหนียวมันใช้เวลาแกะบางทีมัน
อ่าอ่าอ่า
มันไม่สามารถใช้มือลอกได้เลยมันอาจจะต้องแบบใช้ไดร์เป่าผมเป่าไดร์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยให้กาวละลาย
เราเป็นคนละเอียดดีพี่ชอบ
ไม่
อธิบายให้ละเอียด
แล้วไม่พอนะแบบแบบที่พี่ฟิล์มบอกใช่ไหมคือมีกาวมีอะไรอย่างเงี้ยผมเคยเอาไปเข้าธนาคารอ่ะ ไม่รับ เขาต้องส่งแบงค์ชาติเพราะว่ามันกลายเป็นตีเป็นแบงค์ชำรุดอันนี้ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะเวลาแกะเสร็จมาขาด
ใช่มันค้างขาดด้วย
เออแต่ว่าเขาไม่ลดหย่อนเลยหมายถึงว่าเขาก็เอามาให้ตลอดทุกงานเลยนะ
จริงๆผมไม่ค่อยไม่ขี้เกียจแกะหรอกครับเอามาได้
ไม่มันเป็นความรักไงผม
เออ
อย่าผมไม่ได้มองอย่างนั้นผมมองว่าแบบเออมันแบบคือ
เออ เขาตั้งใจมาให้
คือส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นแฟนแฟนๆจากต่างประเทศซึ่ง ซึ่งเขาไม่สามารถเดินทางมาเจอกับเราได้ที่งานเขาก็แบบเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นน้ำใจเป็นความรักที่แบบเขาส่งผ่านแฟนๆชาวไทยแล้วเอามามอบให้แบบเฮ้ยให้ให้เราพวกเราสองคนรู้นะว่ามีพวกเขาอยู่ข้างๆเหมือนกันแต่ว่าเขาแค่ไม่สามารถเดินทางมาหาได้แค่นั้นเอง
ครับ ครับ ใช่จริงๆไม่ได้คาดหวังว่าเราจะมีหรือไม่มีจะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออคือไปเราไปเห็นเราก็ดีใจแล้วที่ทุกครั้งทุกครั้งที่แฟนๆเอามาให้
มันดีใจแค่ไหนที่คู่เราก็คือยังอยู่ติด top five อยู่ตลอดเวลาหมายถึงว่าแม้จะงาน
เอาเอาพวกเรายังอยู่เหรอครับ ตอนนี้
ก็แน่นอยู่เนี่ย
อ๋อมา
เรามาด้วยกันปะ เรามาด้วยกันใช่ปะ
ไม่ไม่ติด top ติด top
ก็ถึงได้ถามไงว่าไต้หวันนะไปด้วยกันไหม
ติด top five ไงผมว่าเอ๊ะ top five ไหนวะ
เราก็ยังอยู่
เข้าไปดูตลอด
เออ
ก็ยังมีก็ก็ยังมีเห็นมีเห็นแบบอย่างผมกับพี่ฟิล์มอย่างเงี้ยพอแบบมีงานคู่กันหรือว่าแฟนๆเขาคิดถึงเขาก็จะไปโพสต์ใน
ครับผม
<laughs> ทวิตเตอร์อะไรกันเนี่ยก็ติดแฮชแท็กกันขึ้นมาก็โอเคก็เห็นก็ happy ดีเราทำงานเหนื่อยๆเราเปิดเข้าไปดูเราก็รู้สึกว่าเออแฟนๆก็ยังคิดถึงเราอยู่ตลอดอย่างเงี้ยครับอืม
อ่ะนอกจากไต้หวันแล้วมีที่ไหนอีก
เอ่อมีมาเก๊าครับมีมาเก๊าที่ประกาศไปแล้วมีสองที่นะตอนนี้แล้วก็ส่วนประเทศอื่นๆต้องรอติดตามแต่ว่ามีมีอีกมี
มาเก๊า ครับ จริงๆมีเยอะพี่มีเยอะมีเยอะเยอะ
มีมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี confirm มาแล้วเพียงแต่ว่าเรายังยังไม่สามารถประกาศได้
อืม
ช่วงเวลาอ่า
ครับ
ใช่ครับแต่ก็จะเป็นช่วงช่วงสิ้นปีก็แฟนๆก็เคลียร์คิวรอไว้นะครับเพราะว่าเราจะไปหาถึงที่
อืม
ก็ยืนยันว่าทุกประเทศจะไม่เหมือนกันสักประเทศโชว์
ใช่ครับเพราะว่าจำสคริปต์ไม่ได้
อ่ะแจ้งให้ทราบไว้ก่อนเอออ่ะ
ใช่ครับ
แจ้ง
แจ้งให้ทราบแฟนๆก่อน
ใช่เพราะที่ไทยที่ไทยกี่ครั้งก็ไม่เหมือนกัน
เพราะว่าจำสคริปต์ไม่ได้ครับ
จำไม่ได้ ที่
ไม่มีอะไรเยอะแค่จำสคริปต์ไม่ได้
เอาจริงๆทีมงานเขานั่งคิดกันเยอะมากครับว่าแบบจัดที่ไหนเราจะทำอะไรใหม่ๆออกมาตลอดเวลาอย่างเงี้ย
เครียดมาก
เรานั่งเครียดมากจริง
เนี่ยเขามาเขามาดูอันนี้เขายิ่งเครียดไปกว่าเดิมอีกอ่ะ
ศิลปิน
หนักไปเลยว่าศิลปินเป็นอะไรวะเนี่ยใช่ปะ
ก็คือทีม
เพี้ยนไปละ
ทีมงานก็ที่เขียนสคริปต์ก็คือยืนอยู่ข้างหลังกล้องนะหัวปวดหัวจะปวด
หัวจะปวดปวดกับงาน
ปวดกับเรา
เออ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะอินเสิร์ตนิด